สวัสดีครับ สวัสดีกันตอนสายๆครับเก้าโมงกว่าแล้วครับ วันนี้ก็ มาอยู่ที่เดิมครับผมหน้าโรงเรียนวัดภูน้อยเนาะ ก็มาเทปูนกันครับวันนี้จบงานครับเทปูนเคลียร์ มีหน้าที่เช็ดเสา ง่ายที่สุดเบาที่สุด ในงานก็ปล่อยพี่เทกันไปเนาะเทกันสามคน กับปูนคนหนึ่งแล้วก็เกลี่ย เกลี่ยสองแล้วก็ จับเอ่อรางปูนคนนะผมเป็นคนมีหน้าที่เช็ดเสาที่โดนปูน ก็ประมาณนี้เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศครับ ก็เพิ่งจะเริ่มเทกันเนาะ เพิ่งจะเริ่มเทเสากัน ก็ไปเรื่อยครับตรงนี้ก็ประมาณสักเอ่อร้อยกว่าเมตร ซีซีเท่าไหร่ ซีซียี่สิบ สามสิบหกอะ สี่สี่สิบหก ร้อยหกสิบเมตรครับ ก็จะประมาณนี้นะก็ไปกันง่ายๆครับเทปูนก็ไม่ได้ยากครับเพราะว่า เอ่อ รอบนี้ไม่ได้โกยดินเนาะ รอบที่แล้วโกยดินลงด้วยโอ้โห ลมแทบจับครับ เพราะหลังฝนตกและดินมันเซ็ตตัว แข็ง ไปครับเดี๋ยวเช็ดเสาแล้วครับผมเดี๋ยวก็ถ่ายให้ดูเรื่อยๆเนาะ ครับผมตอนนี้ก็ หน้า โรงเรียนผู้น้อยก็เทปูนเรียบร้อยแล้วครับผมกำลังจะไปหน้าวัดทุ่งศาลาเนาะ ไปวัดทุ่งศาลา เดี๋ยวติ๊กเกอร์ลอกไปแผ่นหนึ่งเดี๋ยวติดติ๊กเกอร์กันครับ เอาเลยครับเราไปก่อน ก็ขับรถตามรถพิทัศน์ไปเนาะ <laughs> ลืมมากเลย เมื่อกี้นึกว่าปิดกล้องไปแล้วครับ ก็เทปูนไม่ได้ยากครับผม เพราะปล่อยจากรถปูนเลยนะปล่อยปล่อยลงหลุมแล้วก็เกลี่ยปูน แล้วก็เช็ดเสาก็จบแล้วครับไม่มีอะไรมากมาย ตอนนี้ก็วิ่งไปวัดทุ่งศาลาก็ห่างกันประมาณสิบ เอ่อสิบสามสิบสี่กิโล จากจุดนี้เนาะ แต่ถ้าเอ่อปูนมาสายหน่อยรถปูนมาสายหน่อยวันนี้มาเก้าโมงกว่านัดเก้าโมงครึ่ง ก็ เสร็จแล้วครับน่าจะได้ พักผ่อนกันครับเหลืออยู่สองลายคือหน้าวัดทุ่งศาลาแล้วก็เลยไปเลยสะพานไปโกงตรง ตรงเอ่อเลยไปอีกนิดนึงเนาะแล้วก็มีของเก่าอีกสิบหลุมครับ ก็จะประมาณนี้เนาะพรุ่งนี้เราก็ว่างแล้ว พรุ่งนี้ว่าจะไปเที่ยวกันไม่รู้จะไปกันหรือเปล่าขี้เกียจก็กลับบ้านครับดูก่อน เราจะนอนคืนนี้คืนนึงแล้วพรุ่งนี้อีกคืนนึงนอนเล่นๆก็ดูก่อนว่าจะเป็นยังไงเอายังไงกันช่วงบ่ายนี้ครับเสร็จงานนี้ ถ้าช่วงบ่ายเสร็จงานไปเที่ยวกันเลยไปดูน้ำไปดูเขาธรรมชาติครับไม่ได้เที่ยวอะไรมากมาย เล่นน้ำอ่างน้ำหรือยังไงถ้าแดดร้อนขนาดนี้ก็คงไม่ลงเล่นหรอกครับกลัวไม่สบาย เพราะอากาศที่นี่เช้าๆนี่ก็รู้สึกอากาศเย็นๆอากาศเปลี่ยนครับผม ก็รู้สึกจะ มีเสมหะนิดนึงอยู่ เมื่อคืนก็เป็นภูมิแพ้ขึ้น นั่งอยู่ดีๆจามเข้าจามเข้าน้ำมูกไหลก็เลยกินข้าวอาบน้ำนอนดีกว่า ก็เลยไม่นั่งนานครับเมื่อคืนประมาณสองทุ่ม ก็ปล่อยพี่เขานั่งเล่น อ่ะครับเดี๋ยวขับรถต่อเนาะ ครับก็ปูนหมดครับผมเท stage ที่สามเนาะไม่จบเลยครับ ปูนหมด เหลืออยู่ ตรงที่นั่งแล้วก็ไปยันรถแล้วก็อีกสิบสองต้นครับผมอยู่ stage เก่า stage เก่า ก็เนาะ รอปูนอีกคิวครึ่งครับ สั่งมาสามคิวครึ่งไม่พอ หลุมปากมันกว้างด้วยแล้วก็ลึกด้วย บรรยากาศครับ ส่วนข้าวโพดไร่ข้าวโพดไร่พริก ตรงนี้น่าจะปลูกเอ่อมะระเนาะแต่ไม่เห็นขึ้นบอกมัน ป้าเขาบอกโดนยาเนาะร้านค้า ของป้าเขา เย็นครับวันนี้ก็ไม่ร้อนเท่าไหร่มีลมครับลม ลมโชยเลย สบายสบายวันนี้ชิวๆครับสิบโมงครึ่งครับ ก็รอปูนมาอยู่ประมาณสักเกือบชั่วโมง ก็ น่าเสร็จครับผมทันเที่ยงเนาะประเทง่ายๆนะครับรถวิ่งไปปุ๊บปุ๊บปล่อยลงปล่อยลงปล่อยลงไปแล้วก็ปั่นตามแล้วก็เช็ดเสา จบครับ เดก็จะประมาณนี้ครับผม เทปูนมาถึงต้นนี้ ปูนหมด ครับก็ ช่วงที่แล้วก็เทเสร็จแล้วครับปูนรถที่สองเนาะมาก็ย้าย ลายอีกแล้วครับก็มาตรงนี้สิบกว่าหลุมครับมาถึงหลุมที่นั่งอยู่นี้เนาะ โน่นแหละครับ ก็เสร็จภารกิจเลยครับถ้าจบนี่ก็คือเสร็จภารกิจเลย ก็แยกย้ายครับผมพักผ่อนแล้วไปเที่ยวแข่งเที่ยวอะไรกันแล้วครับตอนนี้ก็สิบเอ็ดโมงครึ่งครับ ก็จะประมาณนี้เนาะน่าจะแป๊บเดียวครับสิบนาทีน่าจะเสร็จแล้วล่ะ เทปื๊ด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 ลงมาแล้วก็เคลียร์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  เช็ดเสาก็เสร็จแล้ว โอเคครับผมเดี๋ยวไปลุยงานกันต่อครับ ครับผมตอนนี้ก็เสร็จสิ้นภารกิจแล้วครับผม เทปูนเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วก็กลับเข้ามาถึงบ้านพักแล้วครับ ก็จะ แต่ยังเข้าไม่ได้ครับยังไม่มีกุญแจ เราครับนิดนึงมาแล้ว เสร็จก็ เรียบร้อยครับก่อนเที่ยงก็โอเคเลย เดี๋ยวล้างไม้ล้างมือล้างหน้าล้างตา แต่เขาจะไปเที่ยวก็เปลี่ยนเสื้อผ้าครับผมชุดทำงานเนาะ ก็ ประมาณนี้เนาะวันนี้
เออ จำได้ก็หัก
หินทั้งนั้นถึงนู่นข้างล่างยังสวยอ่ะ ล่างยังสวยอ่ะ
ยังลึก
เอออย่างลึก
ไม่ต้องเลี้ยวลงไปข้างๆถนนหรอกนะมันลึก
เออมันลึกจริงเนาะ
<laughs> เออมันลึกจริงดิเออ
เออ เออ สวยมากอ่ะข้างหน้าสวยมากอ่ะเออ
ไม่ต้องเลี้ยวไปไหน
เออ
เสียดายมากการเปิดจะมา
เสียดายว่ะพิมพ์เนาะ
ได้
เสียดายมากเลยอ่ะ
คือถ้าเราไปเราก็
มาแล้ว อยากเที่ยวพม่า
ไปซื้อ ของทางฝั่งพม่า
ของถูกอะเนาะพิมพ์เนาะ
ลงไม่ดีก็ ราคาดีนะ
เนี่ยลายแผ่นแล้วเหรอ
อันนี้คืออะไรเนี่ย
แท้งน้ำเหรอพิมพ์เนี่ย
ไปน้ำ
น้ำประปาเหรอ
ใช่
แล้วเขาเอาน้ำที่ไหนมาล่ะ
เอามาจากข้างล่าง
เลอ โอ้แน่นอนอ่ะ
พัฒนาไม่เดี๋ยวจะจะใหญ่กว่านี้มันจะอลังการกว่านี้
ครับตอนนี้ก็อยู่บนเขานะมาดูอีก อ่า ทีมหนึ่งเนาะที่เจาะทำการเลนเหมือนกันครับผม แล้วก็ข้างหน้าข้ามลงเขาไปเรื่อยๆก็ประมาณสัก เจ็ดแปดกิโลก็ถึงด่านพรมแดนไทยเมียนมาแล้วนะครับ ก็ อยู่บนเขาเลยตรงนี้ไม่มีสัญญาณโทรศัพท์เลยครับ ไม่มีเลยไม่มีสักค่าย ก็น้องจิวมาเจาะทางนี้เจาะช่วยเข้าก่อน เพื่อจะไป เล่นน้ำกันบ่ายแล้วไม่รู้จะไปกันหรือเปล่าเพราะว่า น่าจะไปดูเฉยๆแหละเตรียมตัวว่าจะเล่นน้ำดูท่าแล้วไม่ไหว ก็เนี่ยครับ เดี๋ยววันหลังวันว่างวันไหนว่างๆค่อยกลับมาเล่น ขับรถเล่นเนาะ
ไม้อะ ไหนไม่รู้นะ
กลางเขาเลยครับ ขึ้นมาโคตรโค้งเลี้ยวกว่าจะปีนขึ้นเนาะเมื่อกี้ที่ถ่ายให้ดูก็เป็นวิวข้างทางได้ถ่ายไม่ได้เยอะครับผมนั่งในรถแล้วก็กระจกมันสะท้อนเนาะ มันภาพสะท้อน
ฮะ
ก็โอเคครับผม เมาน้ำนั่นนี่ น้ำพุออกมาทั้งปีไอพิมพ์มันว่า
ตรงเนี้ยนะ
อืมนี่น้ำพุไหลทั้งปีมันบอก
เอาน้ำพุเหรอ
ใช่น้ำมันผุดน้ำน้ำผุดขึ้นนะ
น้ำมันไม่ได้ไหลมาจาก เออ
ไม่มันผุดขึ้นมาของมันเอง ที่มันบอกว่ามันไหลทั้งปีเลยนี่เย็น
เออดีว่ะ เป็นน้ำแร่ธาตุนะนะ
อืม
น่าเอามาทำน้ำขายอ่ะ
มันต้องกรองต้องฆ่าเชื้ออีกไง
อืม
ก็จะนี่ป่ะนี่มาแทงน้ำ
เนี่ย ไอ้พันมาถึงนี่งานมันอ่ะนี่ต้องรื้อเนี่ย
ดูของเก่าแล้ว
เออเรื่องของเก่า สเตจงานอยู่ตรงเนี้ย แถวแถวเนี้ยไป
อืม
อืม
ลงลงล่างก็สวยนะ
ลงมาข้างล่างเองใช่ไหมเราเนี่ย
ลงไปอีกตรงเอ่อตรงด่านทหารน่ะ
อ๋อ
แต่มันมัน มันในหนองน้ำขาวมานี่มันจะเป็นร้านอาหารบอกซอยอยู่ มันจะจะไปดูไอ้นี่ก่อนหรือว่าจะไปเล่นน้ำก่อน
อืม
เดี๋ยวมันก็คงต้องรอตรงนั้นแหละ พูดถึงมันก็น่าอยู่นะแถวนี้เนาะ
โอ้โห ขึ้นเขายางยาวเลยอ่ะลากแมคโครขึ้น
อืดเลยนะ
สงสารรถเลย ลาก ขึ้นยาวอ่ะ อืม
พูดถึงสี่ห้ากิโลก็เขาแค่ลูกสองลูกเองมั้งเนาะไปถึงด่านนะนิดเดียวเองมั้ง
อืม นี่มันเอาดินมากองทำไมทรายมากองทำไมเนี่ย
ผมพ่อประปา
เหรอ ฝังท่อเหรอ
อืม ฟังท่อแล้วทรายมารองก่อนแล้วท่อประปาลง เฮ้ยมันไม่ยาวกว่าสระบุรีเลยเลยนี่โขงนี่
ฮะ
ได้ไหมพอๆกับสระบุรีป่ะ ลงเขาอันนี้
ยาวเหมือนกันนะเนี่ย
อืม
รถเปล่าไม่เป็นไรแล้วลากแมคโครขึ้นมานะ หน้ารถแมคโครจอดนู่นข้างบน อืม เนี่ยแถวที่ห้องว่างเพียบเลย
ตอนนี้ก็กำลังเดินทางไปอ่างเก็บน้ำครับ ไม่รู้ชื่ออ่างอะไร ก็ไปนี่ครับ ตามคันข้างหน้าไป นี่สวนอะไรสวนส้มปะ
สุดเลยนะ
สวนส้มนี่สูงมากสวนมะนาวทำไมลูกเล็กๆส้มปะ
ส้มอ่ะ สวนส้มสวนส้ม อืม
ส้มไอ้นี่ปะส้มไร้เม็ดนะฮะ
เอ้ยส้ม มันเป็นโรคมัน
ส้มจี๊ดใช่ปะ
ส้มนี่แหละส้มเขียวหวานนี่แหละ
ใช่เหรอ
นี่สวนทุเรียน
เออว่ะ เนาะ
เอาสิเจอสวนทุเรียนเลยเฮ้ย แล้วมันปลูกทีนี่หว่า
ดูเนี่ยเป็นลูกแล้วน่ะ
เป็นยัง
เป็นแล้วติดลูกแล้ว
เอาละสิมันปลูกทีนี่หว่า
ไม่ถึงสี่เมตรนะ
เออปลูกทีเฮ้ย
ซ้าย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 นี่เหรออ่างนี่เหรอ
นี่มั้งเนี่ย ปลูกทีนี่หว่าเอาละสิ เอาแล้วสิ
ลำ ทราย
ลำทราย เนี่ยเหรอ
ลำทรายกาญจนบุรีโอ้ยมันน่าเล่นอยู่หรือน้ำมันไม่มีหาดทรายเลย
โอ้
สวนโรจนพงศ์ โอ้โห ที่ที่นั่งแดดร้อน
นี่เหรอ
นั่นแหละพี่เสียบนั่นแหละเสียบในรู
ที่นี่เหรอ
เออ ในร่มนิดนึง อ๋อ ไม่มีอะไรเลยลำทรายจริงเดี๋ยวเอาไปดูข้างนอกรถกัน
มีมันมีแบบว่ามันมีดินนั่งเลย ดินแบบเหมือนใคร
โอ้โหตะลิงสูงฮะ
ยาก
เนี่ยมา
อะไรครับ
คืนนี้ใครอยู่กินเอา
ลำทรายครับ
เห็นดูทุเรียนไหมเมื่อกี้นี้อยากจะกระโดดเข้าไปแล้วเกิน
ใครหิวหากินเอาเด้อ
อยากจะกระโดดลงไปตรงทุเรียนดูทุเรียน
ลงมาถ่ายสวนทุเรียนเมืองกาญครับผมก็อยู่ที่ ข้างลำทรายอะไรนะ เมื่อกี้อะ ลืมละลืมชื่อแล้วตรงอ่างน้ำครับตอนแรกว่าจะเล่นน้ำกันน้ำมันขุ่นครับลืมไปว่าฝนมันตกทุกวัน
มัน ย้อน
ติดลูกนะครับไม่รู้กี่ปีไม่รู้พันธุ์อะไรเนาะแต่ลูกเล็กๆ เหมือนก้านยาวอ่ะพี่ เนาะ ก้านยาวๆเนาะ ใช่ป่ะ ทำไมมันก้านมันยาวแท้ อืม น่าจะสิบกว่าไร่ สวยดีครับกำลังติดลูก ฝั่งนี้ หลังทองอุไรไปก็สวนทุเรียนแต่เขาปลูกคู่กันปลูกชิดกันเลย ห่างกันประมาณสัก ไม่ถึงเมตร กินไก่อยู่ครับ เดี๋ยวกลับ เข้าบ้านพักแล้วครับ ไม่มีอะไรเลยมาดูเฉยๆแล้วก็กลับ มีอย่างอากาศก็ร้อนมีลมอยู่ครับน้ำร้อน ถ้าเล่นน้ำคงไม่สบายแน่นอน
เข้าไปได้ได้ได้
ไม่รู้ดิ แอบเข้าปะของหลวงปะ
ของหลวงเหรอใช่เหรอ
มันเป็นคล้ายๆไอ้นี่นะ
ต้องออกทางเก่าก่อนหรือไปทางนู้น
ออกทางเก่าทางโน้นมีอะไรนะมันสุดแล้ว ปีนี้โอดเริ่มโอดกันแล้วแต่ทุเรียนส่งออกจีนไม่ได้จีนปลูกได้แล้วเนาะ
อืม
กินในประเทศไทยแล้วมันเหลือโลละห้าสิบบาทมั้งเหรอ
อเมริกาก็จะเหลืออยู่ไม่ถึงสิบห้าสิบหรอกยี่สิบบาท แต่ประยุทธ์เป็นนี่อีกทีนะ อืม จีนปลูกได้ปลูกได้แล้วปลูกได้จริงๆ
ผมแต่มันมันเขาคงไม่อร่อยเหมือนของไทยหรอกดินพื้นดินมันไม่เหมือนกันไง จีนเป็นเมืองหนาว บรรยากาศธรรมชาติข้างหน้าครับผมก็ลองอะไรเนาะเมื่อกี้ขึ้นไปนู่นมาครับ นอดเขานอดนู้นเนาะ ถ้าเดาไม่ผิดเนาะเพราะว่าลงไปเนี่ยเขาเส้นนี้จะลงไปนี่ปุ๊บเราก็จะโค้งเลี้ยวขึ้นฝั่งนู้นและขึ้นอยู่หน้าเขา อ้อมออกไปน่าจะประมาณนี้ครับ เพราะว่าลูกนี้สึกจำได้ต้องเป็นเอ่อ เขามีเขาเผาป่าอยู่ไม่ผ่านเนาะ ในขึ้นไปโน่นครับ กี้ขึ้นไปตอนที่ เอาแบคโฮขึ้นไปเอ่อก็เหลืออีกเจ็ดแปดกิโลครับถึงด่าน แต่ไม่แน่พรุ่งนี้ อาจจะวิ่งมาคนเดียวมาถ่าย ก่อนกลับ ดูก่อนครับ มันระยะทางอยู่ประมาณสัก ที่บ้านที่บ้านพักยี่สิบสี่เนาะตรงนี้เมื่อกี้ที่ไปจอดรอกันสามสิบเจ็ด สามสิบเจ็ดขึ้นไปสามสิบเก้า สี่สิบสอง เอออีกไม่กี่กิโลครับผม เดี๋ยวดูก่อนครับพรุ่งนี้ว่าจะเอายังไง ถ้าไม่ขี้เกียจเนาะเดี๋ยวพาวิ่งเดี๋ยวขับรถขึ้นมาดูครับ อืมก็ไปดูสวนทุเรียนกันถ่ายรูปทุเรียนกันเริ่มเลยขี้เกียจลงจากรถครับร้อน ก็เลยถ่ายบนรถให้ดูเนาะ ก้านยาวๆ ไม่รู้คุยอะไรกันชีโบชีเบ พี่เสื้อสีส้มเขาบอกว่าเขาปลูกอยู่ที่บ้านเขาที่เชียงราย เยอะอยู่ ว่าเลยลงมาดู ไม่รู้สวนใครเข้าสวนเข้าไปทั่วเลย <laughs> ถ่ายรูปกัน อ่ะก็จะประมาณนี้ให้ดูแค่นี้ก่อนครับผมเดี๋ยวดูเส้นทางขากลับเนาะ ดูบรรยากาศข้างๆทางกันดีกว่าครับผม ครับผมตอนนี้ก็กลับมาจากไป อาจจะไปเล่นน้ำเนาะกลับมาถึงนะครับ ถึงได้สักพักหนึ่งครับร้อนมากเลยข้างหน้าวันนี้แวะตลาดนัดก็เลยซื้อ อ่าซื้อเนื้อมาผัดเนาะ กำลังโขลกพริกครับ อะไรประมาณนี้เลย ผัดเผ็ดครับเผ็ดจริงๆ เผ็ดจริงจังๆ ก็งานเสร็จแล้วครับผมเดี๋ยวไม่แน่พรุ่งนี้อาจจะ เนาะอย่างว่าละจะกลับเลยหรือว่าจะวิ่งขึ้นไปถ่ายคลิปดูบรรยากาศธรรมชาติตอนเช้าๆให้ ทุกท่านดูอีกเนาะให้พี่ๆน้องๆดูกันก็ต้องดูก่อนครับว่าจะ ไปไหมถ้าไม่ขี้เกียจ <laughs> ก็จะขึ้นไปครับถ้าขี้เกียจก็จะกลับบ้านเลยครับสายๆหน่อยครับผมไม่รีบครับดูครับนั่งข้างนอกพัดลมสองตัว พี่ทัศน์ก็อยู่ข้างในนั่นครับกำลังหั่นเนื้อ ตำพริกเด็ดกะเพราเรียบร้อยแล้วครับแล้วเราตอนเย็นเราผัดพริก แกงผัดเผ็ดเนื้อ จะเอาให้เต็มคาราเบลหน่อยวันนี้ เพราะพรุ่งนี้ตื่นสายๆกันเมื่อเช้าก็ตื่นสายครับ ไปก็แปดเก้าโมงเนาะเทปูนเสร็จก็มา ก็น่าอยู่ครับเมืองกาญจน์ยังไม่อยากกลับครับแต่ก็ต้องกลับแล้วงานจะหมดแล้วครับผมต้องรอดูว่า หลังสงกรานต์เนาะจะเป็นยังไง บรรยากาศธรรมชาติตรงนี้เย็นสบายดีครับผมไม่ได้เย็นคือสบายดีสบายใจเป็นธรรมชาติมีภูเขามี อืมอะไรอะ คือความเขียวความแบบมันเหมือนแบบอยู่อีสานเลย คือง่ายๆเนาะไม่ค่อยจะชอบน้ำเท่าไหร่ครับ มันมีพื้นดินให้เดินมีโน่นมีนี่ให้ดูครับตอนกลางคืนมาก็หลังบ้านหลังบ้านเช่ามีต้นไม้เนาะ ไปส่องดูไก่ป่ามานอนครับ เมื่อคืนก็ไปดูมันก็นอนที่เดิมได้ยินเสียงขันมันก็เลยเดินไปดูอ้าวนอนตรงนี้เองแต่นอนบนยอดไม้นอนสูงมากเลย ไก่สวยด้วยตัวผู้ ก็โอเคครับเดี๋ยวตำพริกโขลกพริกไว้ก่อนตามเตรียมเครื่องแกงรอลูกพี่ใหญ่กลับมาจากเขานั่นครับขึ้นเขาไปเอารถแมคโครไปเจาะที่เขา ครับผมนี่ก็เตรียมเครื่องเตรียมอะไรมาก็ผัดเผ็ดขึ้นร้อนๆกินกันเลยครับผม เห็นเนาะตำพริกก่อนครับ <coughs> กินส้มครับ <laughs> ครับก็สำหรับตอนนี้ครับ เนาะก็เราชิวๆครับผมโขลกพริกตำพริกเสร็จเรียบร้อยแล้ว มันทำงานสิบกว่าวัน หน้าเมี่ยมเลยครับไหม้หมดเลยดำ ก็เนาะตอนเย็นๆครับบรรยากาศเย็นๆสี่โมงจะห้าโมงแล้วครับผมอยู่เมืองกาญเนาะอยู่ตำบลบ้านเก่าอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีเนาะ ทางขึ้นเขา ทางไปด่านชายแดนไทยเมียนมา ข้างหลัง ก็ไปเมื่อกี้ก็เกือบถึงเนาะวันนี้ไปเกือบถึงแต่ก็ไม่ถึงครับผมก็ต้อง มามารับหลังครับผมแล้วดูกัน ก็มีลมครับแต่อากาศยังร้อนอยู่เลยยังร้อนแต่มีลมก็โอเคอยู่ งานก็เรียบร้อยสมบูรณ์ทุกอย่างครับ ถ้าได้มาอีกถ้ามีโอกาสได้มาก็น่าจะเป็นหลังสงกรานต์ครับผมหรือยังไงก็ไม่รู้ไม่รู้ว่าพี่เขาจะมีไซต์งานที่ไหนอีกเนาะ อ่าโอเคก็น่าจะไปครับผมมันก็ งานไม่ใช้สมองเลย เราทนแดดได้ไหมแค่นั้นเองครับแล้วก็แบกเสาแค่นั้นใช้แรงนิดๆหน่อยๆครับผมทำไปเรื่อยๆครับมีเวลาพักผ่อนเยอะ ร้อนมากก็พักกันทีชั่วโมงสองชั่วโมงก็พัก หานั่นหานี่กินกันทำกันไปเรื่อยๆครับผมก็โอเคครับผมงาน ถือว่า ได้ครับมานี่ก็ เหมือนมาเที่ยวครับผมมาเปลี่ยนบรรยากาศมาเที่ยวครับผมดีกว่าอยู่บ้านเฉยๆครับผม ก็ไม่ได้คิดอะไรมากมายเนาะ เหมือนเรามาเที่ยวมาพักผ่อนต่างจังหวัดเนี่ยแต่มันอยู่ใกล้บ้านก็โอเค แล้วเราก็กลับบ้านได้ได้ทันเนาะ วิ่งไปก็ชั่วโมงกว่าๆชั่วโมงครึ่งสองชั่วโมงก็ถึงแล้วครับบ้านถ้ารีบรีบจริงๆก็ชั่วโมงครึ่งถ้าไม่รีบก็ร้อยยี่สิบกิโลครับประมาณนี้โดยประมาณเนาะอาจจะมี กว่าๆนิดๆมันก็ ไม่ได้ไกล โอ้โหรถวิ่ง ก็น่ากลัวเลยแซงของบรรทุกเต็มรถเลย บรรทุกอะไรมากล้วย ก็ครับคลิปก็ จะ ขอลาก่อนครับสำหรับคลิปนี้เนาะ อี พีนี้พาไปเที่ยวก็แค่ชมบรรยากาศเล็กๆน้อยๆเนาะดูพรุ่งนี้ครับผมแต่ว่ายังไม่สัญญาว่าจะพาไปไหม อี พี ต่อไปเนาะคลิปต่อไป ว่าจะขึ้นเขาข้างหลังไหม จะไปเยี่ยมด่านไหมจะวิ่งไปถึงด่านไหมหรือว่าจะยังไงครับต้องดูอีกทีนึงครับพรุ่งนี้ดูว่าสถานการณ์มันเป็นยังไง เพราะว่า อืม รับปากไม่ได้ <laughs> บางทีก็อาจจะวิ่งกลับบ้านเลย ก็ประมาณนี้ครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับผม ขอบคุณครับที่เข้ามารับชมมาติดตามก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับผมเจอกัน อี พี ต่อไปครับ ขอให้ทุกท่านที่เข้ามารับชมมาติดตามก็ โชคดีมีความสุขครับผม ก็อากาศร้อนยังไงก็ดื่มน้ำบ่อยๆนะครับผมดูแลรักษาสุขภาพตัวเองด้วยนะครับ ถึงอยู่ในร่มก็ต้องดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะครับผมเดี๋ยวไม่สบายเอาเนาะ ก็ ขอลาไปก่อนแล้วครับผม สวัสดีครับ